อามาว่าข่าวกันนะครับมาดูสถานการณ์กันก่อนนะครับเขาก็จะมีการสรุปกันทุกวัน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะ ก็ วันนี้เหตุการณ์ปกติอ่าตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเช้าวันนี้นะครับในเพจไทยคู่ฟ้าเนี่ยเขาก็รายงานทุกวันนะครับพื้นที่เจ็ดจังหวัด ชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยข้อมูลก็เป็นของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองนะครับก็ได้รายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ก็มีแนวโน้มคลี่คลายลงอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่ปลอดภัยประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาภายใต้การดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานความมั่นคงนะครับแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีการพบวัตถุระเบิดหรือวัตถุต้องสงสัยตกค้างซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบและเก็บกู้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ถ้าประชาชนพื้นที่ไหนยังไม่ปลอดภัยหรือพบวัตถุต้องสงสัยนี่ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะหรือหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะครับจะได้ประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าดำเนินการนะฮะอันนี้ก็เป็นการรายงานตามปกติประจำวันนะครับ แต่แม้ว่าภาพรวมๆเนี่ยนะฮะอาจจะ มีความสงบเรียบร้อยนะครับไม่มีการปะทะกันในแง่ของกำลังอาวุธแต่ในเรื่องของ ข่าวสารนะครับในเรื่องอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการวางทุ่นระเบิด สังหารบุคคล ซึ่งมันผิดอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยนะครับเขาห้ามใช้นะห้ามวางห้ามใช้ กันแล้วเนี่ยนะครับและไทยและกัมพูชาก็ล้วนแล้วแต่เป็นภาคีสมาชิกของอนุสัญญาดังกล่าวแต่ปรากฏว่า เราเนี่ยนะครับยังทหารของเรายังคงได้รับบาดเจ็บนะ ถึงขั้นขาขาดเลยนะครับจากทุ่นระเบิดที่กัมพูชาเนี่ยลักลอบเข้ามาวางในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับล่าสุดครับกระทรวงการต่างประเทศนะฮะของไทยนะครับก็ได้ชี้แจงถึงการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศกรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวา โดยก็ บอกว่าเขาก็ไล่เป็นไทม์ไลน์มานะครับไล่เป็นไทม์ไลน์มาตั้งแต่วันที่สิบหกเนี่ยก่อนมีการปะทะกันเนี่ยนะครับมีทหารไทยเนี่ย สิบเอ็ดนายได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบทุ่นระเบิดสังหารนะบริเวณช่องบกอุบลราชธานีช่องอานม้าช่องโดนอาวกฤษณาอำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ได้มอบหมายเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาทำหนังสือถึงประธานการประชุมรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาสามฉบับนะคือก็คือร้องเรียนไปแจ้งให้ทราบแล้วบอกว่าเนี่ยกัมพูชามีการละเมิดนู่นนี่นั่นนะครับทำลงไปถึงสามฉบับนะครับในแต่ละจุดแต่ละจุดมีที่ไหนอย่างไรบ้างนะเอ่อเนี่ยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ ทาง ทูตนะครับเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติก็มีหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึงเลขาธิการ ยู เอ็น ขอทราบความชัดเจนจากฝ่ายกัมพูชา นะก็ทำทำไปทุกครั้งนะครับทำไปทุกครั้งแต่ปัญหาคือว่า ออพอทำหนังสือประท้วงไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ถูกมันก็ยังเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีกเราทำหนังสือประท้วงตั้งแต่ตอนที่ทหารเราเนี่ยนะครับไปเหยียบกับระเบิดครั้งแรกก่อนที่จะยิงกันเป็นเป็นจุดปะทะกันเนี่ยนะครับและการเหยียบกับระเบิดครั้งนั้นของทหารไทยเนี่ยนำมาสู่การตัดสินใจ นะฮะการตัดสินใจเพราะว่ากัมพูชาเนี่ย บุกเราก่อนปุ๊บพอบุกเราก่อนปุ๊บยิงเราก่อนปุ๊บก็นำไปสู่การตอบโต้แล้วก็มีการสู้รบกันนะครับอันนี้กระทรวงการต่างประเทศก็เหมือนกับเขาก็รายงานนะครับว่าได้มีการทำหนังสือประท้วงไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่เราก็พยายามจะบอกชาวโลกนะครับว่าความจริงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่กัมพูชาเอง เขาก็ไม่ลดลาวาศอกอย่างที่ผมบอกแล้วครับคุณผู้ชมว่าแม้ว่าการปะทะกันด้วยอาวุธการยิงปืนใส่กันเนี่ยนะตอนนี้มันจะเงียบลงไปนะครับอันเป็นผลมาจากการเจรจาตกลงหยุดยิง แต่การให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะการทำสงครามข่าวสารกันเนี่ยนะครับมันดุเดือดเพิ่มมากขึ้นแม้ว่าในข้อตกลงข้อที่เก้าของเอ่อ วันที่ไปเซ็นสัญญากันที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยนะครับมันมีสิบสามข้อใช่ไหมข้อเก้าเนี่ยก็คือห้ามเผยแพร่ fake news หรือข่าวปลอมอะไรต่างๆเนี่ยแต่กัมพูชาเนี่ยนะครับ ทำข้อนี้ไม่ได้เลยนะครับ ทำข้อนี้ไม่ได้เลยไม่ปฏิบัติตามเลยเพราะอะไรไม่รู้มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผู้นำกัมพูชากองทัพกัมพูชาหรือเปล่านะครับมันอดไม่ได้เช้ามาปุ๊บเนี่ยนะต้องถามก่อนเลยว่าตื่นมาปุ๊บเนี่ยนะวันนี้คุณโกหกหรือยังวันนี้มาลีโกหกหรือยังวันนี้มาลีสตรอเบอรี่สตรอเบอแหลหรือยังอะไรแบบนี้นะครับนี่ล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นะ กระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการ ออกแถลงการเรื่องอะไรครับออกแถลงการเนี่ยนะครับมาตำหนินะ ตำหนิแม่ทัพภาคสองของไทยนะ ตำหนิพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองของไทยโดยอ้าง คำ กล่าวเกี่ยวกับปราสาทตาควายและปราสาทตาเมืองธม นะครับในแถลงการเขาก็อ้างจากข่าวนั่นแหละอ้างจากข่าวบ้านเรานี่แหละนะครับบอกว่าแม่ทัพภาคสองของไทยเนี่ยนะครับ ก็ประกาศแผนการเกษียณอายุราชการซึ่งเหลือเวลาเพียงอีกห้าสิบเอ็ดวัน นะโดยบอกว่าประการแรกประกาศจะยึดปราสาทตาควายซึ่งอยู่ภายใต้ความควบคุมโดยชอบธรรมของกัมพูชา ประการที่สองประกาศปิดปราสาทตาเมืองธมซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนของกัมพูชา กระทรวงกลาโหมกัมพูชาบอกว่าคำแถลงของแม่ทัพเนี่ยนะเป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ของความพยายามยั่วยุและวางแผนล่วงหน้าเพื่อรุกรานอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา การกระทำของแม่ทัพภาคสองของไทยเนี่ยถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่บรรลุในการประชุมวิสามัญเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นะแล้วก็การประชุม จี บี ซี ซึ่งจัดขึ้นเมื่อ เจ็ด สิงหาคมที่มาเลเซีย นะครับแล้วก็บอกกัมพูชาเนี่ยเน้นย้ำจุดยืนที่มั่นคงในการแก้ไขปัญหาโดยสันติ นะยึดมั่นหลักการสันติภาพปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดแล้วก็หวังว่าไทยจะยึดหลักการเหล่านี้ด้วยความจริงใจ นะครับแล้วก็ ก็คือหยิบเอาคำพูดอะของท่านแม่ทัพเนี่ยนะครับแล้วก็ไปตีความเอาเอง ไปตีความว่า แผ่นดินของที่แม่ทัพพูดถึงเนี่ยเป็นแผ่นดินของกัมพูชา นะครับปราสาทตาเมืองธม นะคือแม่ทัพก็บอกว่า นะ รักษาปราสาทตาเมืองธมเอาไว้ นะครับว่าผิดตรงไหนอ่ะก็ปราสาทตาเมืองธมมันเป็นของเราอ่ะ ปราสาทตาควายก็เป็นของไทย นะครับกัมพูชาก็ยังยืนกระต่ายขาเดียวว่าปราสาทสามปราสาทบริเวณที่มีปัญหาเนี่ยเป็นของเขาเราก็บอกว่าเป็นของเราภายใต้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น นะถ้าแบบนี้มันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง นะ เวลาคุยต่อหน้า ประชาคมโลก ก็เหมือนพูดภาษาคนรู้เรื่องนะฮะผู้นำกัมพูชา แต่เวลากลับมาบ้านใครบ้านมันเนี่ยก็พูดไม่รู้เรื่องอีกปางองแงงองงองแงงงองแงงเหมือนเดิมแล้วก็ให้สื่อมวลชนของตัวเองเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในการควบคุมของรัฐบาลกัมพูชาเนี่ย ปั้นข่าวเท็จปั้นข่าวลวงนะสร้างเฟกนิวต่างๆขึ้นมามากมายเลยทีเดียวนะครับ เนี่ย แม้แต่วุ้นเซนนะครับวุ้นเส้นนะ วุ้นเส้นโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า เอ่อ คนไทยบางคน ชอบเข้ามาแสดงความเห็นในทุกโพสต์ของเขานะแล้วก็เขาก็ตอบโต้คนไทยว่า don't Thai to me นะแล้วบอกว่าเช้าวันนี้ผมโพสต์เกี่ยวกับกิจกรรมการตีกอล์ฟของผม ซึ่งผมไม่คาดคิดว่าสื่อหนังสือพิมพ์ของไทยจะนำไปเผยแพร่ แสดงให้เห็นว่ามีชาวไทยบางคนติดตามความเคลื่อนไหวของผมอย่างสม่ำเสมอ จากการสังเกตของผมทุกครั้งที่ผมโพสต์อะไร จะมีผู้ชมชาวไทยมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนสูงที่สุดคือเมื่อผมโพสต์เกี่ยวกับการใช้หนังสติ๊กเป็นอาวุธ มีผู้ชมชาวไทยสูงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในทุกโพสต์ของผม มักจะมีชาวไทยบางคนที่เข้ามารบกวนด้วยการคอมเมนต์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ซึ่งมีความหมายในเชิงลบต่อกัมพูชา ผมไม่ลบคอมเมนต์เหล่านั้นแต่บางครั้งผมจะตอบสั้นๆว่า don't Thai to me แปลว่าอะไรอย่ามาทำอย่ามาทำเป็นไทยกับผมนะ นะฮะ ฮุนเซนซึ่งมีชีวิตหรูหราสุขสบาย นะ ด้านหนึ่งก็ประกาศความปลุกระดมปลุกกระแสความเป็นชาตินิยม แต่เครื่องเคราของเขาเนี่ยล้วนแล้วแต่ของใช้จากเมืองนอกทั้งสิ้น กาแฟเนี่ยนะครับ กาแฟสตาร์บัคที่กัมพูชานี่ก็น่าจะแพงกว่าของไทยนะครับ อเมริกาโน่แก้วใหญ่ๆแบบนี้ก็น่าจะบ้านเรานี่ก็เฉียดเฉียดสองร้อยถ้ากัมพูชาก็น่าจะแพงกว่านั้น นะซึ่งแน่นอนนะครับคนกัมพูชาทำงานหนึ่งวันอาจจะไม่สามารถกินกาแฟสตาร์บัคที่ฮุนเซนพยายามจะอวดรสนิยมหรูหราของตัวเองได้ นะ ฮุนเซนไม่ต้องตกใจครับ เวลาคุณโพสต์แล้วมีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยนะฮะหรือไปติดตามเนี่ยเขาไม่ได้พิศวาสอะไรตัวคุณหล่อคุณเซน นะอย่าไปคิดว่าโอ้โหบางทีฮุนเซนหล่อคนเข้าไปดูผู้หญิงไทยเข้าไปดูเหรอประสาทนะฮะ เขาไปดูเนี่ยก็เพื่อที่จะไปเปิดหูเปิดตาไปคอมเมนต์ ให้คนกัมพูชา จำนวนมากเลยนะครับที่ยังไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงเนี่ยได้ตาสว่างบ้าง นะคนไทยก็จะไปเม้นไปคอมเมนต์ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อะไรที่ไม่จริงคุณก็โต้เถียงไปสิจะมาบอก Don't Thai to me แหมอย่ามาไทยกับฉันเออคุณทำอย่างการชาติพันธุ์คุณเนี่ยนะสูงส่งนักหนานะไปถามชาวโลกทั้งโลกดูอันนี้พูดแล้วไม่ได้เหยียดชาติพันธุ์แต่ว่า ผู้ปกครองของกัมพูชาเนี่ยพยายามจะสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นนะสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดกระแสความเกลียดชังกันระหว่างประเทศขึ้นมาเนี่ยคนที่เดือดร้อนที่สุดไม่ใช่ฮุนเซนนะแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วย มันคือคนกัมพูชาที่น่าสงสารที่มีชะตากรรมที่อยู่ภายใต้การปกครองของระบอบฮุนเซน วันนี้หลายคนเนี่ยนะครับ เริ่มรู้แล้วว่าการมีชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนั้นมันสุขสบายกว่าเยอะนะมีคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะครับเล่าให้ผมฟังว่ามีลูกน้องมีคนงานที่เป็นคนกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาลากลับบ้านทั้งนั้นที่ไม่อยากจะไป เขาบอกว่า ไม่ไปไม่ได้ครับ ไม่ไปเนี่ย วัวควายที่เลี้ยงไว้อาจจะถูกยึดที่นาอาจจะถูกยึด แต่ไปแล้วก็ต้องเสี่ยงอีกแบบนึงหนึ่งไม่รู้จะไปทำงานอะไร เศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายนะฮะ จี ดี พี ก็เล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับประเทศไทยเราเนี่ยนะ งานก็ไม่มีทำหรือทำก็ค่าแรงต่ำๆนะ แล้วดีไม่ดีผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะถูกบังคับเกณฑ์ทหาร นะไม่ใช่ดีไม่ดีนะนโยบายใหม่ของคุณมาเน็ตออกมาแล้ว ชาวเขมรทุกคนนะครับจะต้องถูกเกณฑ์ทหารในระยะเวลาที่เพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับคนแก่อายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบยังมีเลยนะครับถูกเกณฑ์ทหารไป รบเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเซน การที่คนไทยเข้าไปติดตาม Facebook คุณเนี่ยเขาไม่ใช่พิศวาสอะไรคุณหรอก เขาอยากจะไปดูว่าวันนี้คุณโม้อะไรคุณโกหกอะไร นะครับเขาก็จะได้ไปโต้แย้งแล้วไปได้ทำให้คนกัมพูชาเนี่ยได้ตาสว่าง เรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่เมื่อวานแม่ทัพกองทัพแม่ทัพภาคที่สองของเราพูดมาเนี่ยมันไปสอดคล้องใกล้เคียงกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็คือตัวเลขนะฮะ เมื่อวานนักข่าวถามแม่ทัพภาคสองพลโทบุญสินพาดกลาง ว่าประเมินความสูญเสียของฝ่ายกัมพูชาอยู่ตัวเลขระดับไหนยังไงท่านแม่ทัพก็บอกว่าประมาณ สามพัน สามพัน นาย นะครับซึ่ง เยอะมากนะ ก็สอดคล้องกับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับเมื่อสักต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไปพูดนะพูดเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพนะในภูมิภาคต่างๆของโลกนะคือเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์เองก็อยากจะได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนั่นแหละนะครับคือแค่ ฮุนมาเน็ตนะประจบสอพอด้วยการขึ้นคัดเอาท์ทั่วพนมเปญเลยเชิดชูโดนัลด์ทรัมป์ขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์อันนี้อาจจะไม่พอเขาก็เลยต้องพูดเรื่องสถานการณ์ต่างๆรัสเซียยูเครนนะภูมิภาคนู่นนี่นั่นนะอินเดียปากีสถานอ่าแล้วก็มาถึงเรื่องของความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระหว่างไทยกับกัมพูชา ตอนหนึ่งเนี่ยนะครับโดนัลด์ทรัมป์พูดว่า ความสูญเสียเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการปะทะกันเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตประมาณ สองพัน คนแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ระบุไปว่าทหารกัมพูชา สองพัน คนนี้เป็นความสูญเสียของทหารกัมพูชาแต่นะครับมันก็ ประมาณการได้ เช่นเดียวกันนะครับเพราะไทยเราเนี่ยนะครับ นายทหาร สิบห้า ท่าน ที่สละชีวิตไปเราก็มีการประกาศรายชื่อตรงไปตรงมานะครับมีการประกาศว่าจะดูแลครอบครัวจะเยียวยาอย่างไรในฐานะวีรบุรุษของชาติมีการ ขึ้นรูปขึ้นอะไรต่างๆแต่งพงแต่งเพลงเพื่อเป็นการยกย่องอย่างสมเกียรติ แต่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยตัวเลขเหล่านี้นะครับกลับถูกปิดบัง นะ ทางการกัมพูชาประกาศผู้เสียชีวิตประมาณหลักหน่วย นะห้าคนหรือสิบคนอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าครอบครัวของทหารกัมพูชาจำนวนมาก วันนี้เริ่มมีกระแสแล้ว นะยิ่งแม่ทัพ ภาคสองของเราประเมินเอาไว้ สามพัน นะโดนัลด์ทรัมป์ประเมิน สองพัน ซึ่งแน่นอนในของไทยมันไม่ถึงร้อยอยู่แล้วนะครับตัวเลขผู้สูญเสียก็สิบห้าคนนะรวมชาวบ้านอีกสิบสี่คน ก็อยู่ประมาณนี้ มันมันก็จะมีคำถามว่า คนที่เขาเป็นปัญญาชนหรือ คนที่เขาไม่ได้เชื่อรัฐบาลทั้งหมดของกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะต้อง เสพข่าวสารจากบ้านเรามันถึงกันหมดไง Facebook คุณเซนเรายังดูได้เลยแล้วทำไม Facebook เพจข่าวต่างๆในเมืองไทยคนกัมพูชาจะดูไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลพวกนี้แหละครับที่มันจะไปเขย่า ความเชื่อถือ ของรัฐบาล นะต่อประชาชนชาวกัมพูชา ข้อมูลเหล่านี้มันเริ่มก่อตัวขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ นะครับว่าเฮ้ย ฮุนเซนมันหลอกพวกเรานี่หว่าลูกชายเรา ผัวเรา พ่อเราวันนี้ยังไม่ได้กลับบ้าน แม้ว่าตายแม้ว่าเสียชีวิตไปแล้ว ร่างก็ไม่เอากลับมาถึงขนาดประเทศคู่กรณีอย่างประเทศไทยต้องเรียกร้องให้กัมพูชามาเก็บศพทหารตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่ามันเหม็นหรือมันอะไรต่างๆแต่สาเหตุสำคัญคือว่า คุณต้องให้เกียรติทหารของคุณในฐานะ ที่เขาเป็นมนุษย์ด้วยกัน มีรัฐบาลประเทศไหนครับ ที่ปล่อยให้ประเทศคู่กรณีเนี่ยเรียกร้อง ให้เคารพ ความเป็นมนุษย์ของทหารประเทศตัวเอง ไม่มีฮะ มีกัมพูชาในยุคฮุนเซนประเทศเดียว ที่ประเทศคู่กรณีอย่างประเทศไทยต้องเรียกร้องให้เฮ้ยคุณช่วยมาเก็บศพทหารคุณหน่อยคุณช่วยให้เกียรติทหารของคุณหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฮุนเซนไม่ต้องไม่ต้องมาอะไรมากนะคือถ้าคุณไม่อยากให้คนไทยเข้าไปดู Facebook คุณคุณก็บล็อก บล็อกได้เนี่ยว่าห้าม ที่มา ไอ พี address จากประเทศไทยเข้ามาคอมเมนต์หรือเข้ามาดูนะครับ เพื่อเป็นการตอกย้ำกันลืมนะครับตอนนี้โซเชียลของไทยเนี่ยก็ช่วยกันได้ช่วยกันดีเลยนะครับเอาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะมาตอกย้ำ เพื่อให้ชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ถูกล้างสมองนะตั้งแต่สมัยยุคฝรั่งเศสปกครองแล้วให้เกียรติประเทศไทยจนกระทั่งมาปัจจุบันเนี่ยหลักสูตรต่างๆวิชาประวัติศาสตร์ต่างๆของกัมพูชาเนี่ยก็ล้างสมองให้เกลียดประเทศไทยว่าประเทศไทยเป็นโจรเป็นขโมยอย่างงู้นแต่ในมุมที่เราเคยช่วยเขาครั้งสำคัญสำคัญเนี่ยเขาไม่พูดถึงมันต้องตอกย้ำเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคนกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ตั้งคำถามกับข้อมูลที่เขาได้รับกับข้อมูลที่เราให้เขา มี ช่องของคุณรามทูเดย์นะครับคุณรามทูเดย์เนี่ยก็เป็นคนไทยนะครับเชื้อสายอินเดียทำคลิปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับกัมพูชานะครับเขาบอกว่า มีเรื่องที่ชาวเขมรไม่ควรลืมนะโดยเฉพาะยิ่งในประวัติศาสตร์ช่วงที่บ้านแตกสาแหลกขาดมาแล้วมาพึ่งพาประเทศไทยของเราไปติดตามกันครับ
ชาวเขมรโปรดฟัง นี่ไม่ใช่การทวงบุญคุณ แต่กรุณาอย่าลืมพระมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์ไทยในอดีต คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยเคยช่วยกู้กัมพูชามาก่อน นี่คือเรื่องจริงที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ กัมพูชาถูกทำลายอย่างย่อยยับจากเหตุสงครามการเมืองและระบอบเขมรแดงที่โหดร้าย มีผู้คนหลายแสนคนที่ต้องหนีเอาชีวิตรอด แล้วไงล่ะครับ จริงๆผมจบคลิปตรงนี้ก็ได้นะ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยเราจะต้อนรับ เพราะเรามีเมตตา แต่ฟังต่อให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเราทรงมีเมตตาแค่ไหน ในช่วงนั้นหลายคนข้ามพรมแดนมายังประเทศไทยเพื่อแสวงหาความปลอดภัย ในขณะที่ชาวโลกมองคนเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ผู้ลี้ภัย แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมิได้ทรงมองอย่างนั้น ทั้งสองพระองค์ทรงมองคนเหล่านั้นเป็นเพื่อนมนุษย์ humans ที่กำลังตกอยู่ในความทุกข์ยากและต้องการความเมตตา compassion หรือความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่ไปซ้ำเติม ไม่ใช่ไปกีดกัน มันเป็นเรื่อง humanity และในขณะนั้นท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบในภูมิภาคนั้น และแม้จะมีความเสี่ยงสุดๆ ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จไปเยี่ยมที่ค่ายผู้ลี้ภัย ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการส่วนพระองค์ และไม่ใช่แค่นั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงส่งทีมแพทย์หลวงไปดูแลผู้บาดเจ็บ และผู้ป่วยในค่ายลี้ภัยด้วย และไม่เพียงแค่นี้ พระองค์ยังทรงสนับสนุนโครงการฝึกอาชีพเพื่อช่วยให้ผู้ลี้ภัยสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ และกลับมามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อีกครั้ง ถ้าผมเป็นผู้ลี้ภัยวันนั้น ผมจะไม่เพียงคิดว่าผมได้ที่พักพิงนะ แต่ยังได้รับการเยียวยา ได้รับความหวัง และได้รับความเป็นมนุษย์ มีเพียงไม่กี่คนหรอกที่ยังจำได้ว่าครั้งหนึ่ง ประเทศไทยเคยเป็นที่พักพิงของชาวเขมร พระมหากษัตริย์และพระราชินีของเราเคยเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมนที่สุดของกัมพูชา และนี่คือน้ำใจของสถาบันพระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวไทยที่ไร้พรมแดน ผมอยากให้ชาวเขมรทั้ง สิบเจ็ด ล้านคน และชาวไทยอีก เจ็ดสิบ ล้านคน ที่อาจได้ดูคลิปนี้ลองตอบผมซิว่า หากมีการทำประชาพิจารณ์ในประเทศกัมพูชา ให้คุณเลือกระหว่างการเป็น citizen หรือสัญชาติของกัมพูชากับสัญชาติไทย ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่จะเลือกเป็นสัญชาติไทยหรือสัญชาติกัมพูชา กระจายคลิปนี้ไปให้ทั่วๆครับเผื่อ Uncle จะได้เห็น And that's one minute with Ram. See you next time.
อ่านะครับขอบคุณมากนะครับคุณรามช่องรามทูเดย์นะครับนี่ก็ เขาก็ทำคอนเทนต์ได้ดีมากนะครับในหลายๆตอนเลยผมก็ตามประจำเลยนะครับคุณรามเนี่ยก็เป็นคนไทยนะครับนะฮะสังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันนะครับพหุวัฒนธรรมไม่ว่าคุณจะ มี บรรพบุรุษมาจากเชื้อชาติไหนก็ตามเชื้อสายอะไรก็ตามพอมาอยู่เป็นไทยเราแล้วนะครับเรารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยประโยคนี้แหละครับ วันนี้เราต้องรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเราไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงเวลามาแบ่งแยก นะไม่ใช่ช่วงเวลาที่มาทำให้คนไทยแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงเป็นกลุ่มๆเป็นติ่งติ่งเป็นหุดหุดอะไรไม่ใช่เวลานั้นเวลานี้คือรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยอย่างที่คลิปแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าใครมีความรู้ภาษาเขมรนะเอาไปลงเสียงหรือทำเป็นซับไตเติลนะให้คนเขมรที่เขาอาจจะฟังภาษาไทยไม่ออกนะมีบางส่วนฟังออกอ่านได้เนี่ยนะครับ แต่มีบางส่วนไม่น้อยที่เขาฟังไม่ออกเนี่ยแล้วเขาได้รับรู้ข้อมูลแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เหมือนตอนท้ายนะฮะที่คุณรามตั้งคำถามว่าถ้า ให้คนกัมพูชาเลือก ระหว่างการเป็นซิติเซนหรือการเป็นพลเมืองของประเทศกัมพูชาภายใต้ระบอบฮุนเซนเนี่ย กับเป็นพลเมืองไทยเนี่ยคุณจะเลือก แบบไหนเอออันนี้ก็น่าคิดนะเป็นการตั้งประเด็นที่ดีนะครับ